วันนี้ครับผมมีโอกาสได้มาเยี่ยม โรงงานตัดศิลาแลงครับ ศิลาแลงเอกครับพากระต่ายกำแพงเพชรครับนะ ศิลาแลงก้อนนะครับ จาก ท้องไร่ท้องนานะฮะจาก ที่เขาขุดขึ้นมาครับเป็นก้อนครับ แล้วก็จากริมภูเขานะครับฮะถิ่นศิลาแลงที่จังหวัดกำแพงเพชรของอำเภอพากระต่ายนะครับ จากหินก้อนสู่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ สู่ในการตัดครับ เอาใช้เครื่องตัดนะครับ ใช้ มอเตอร์ใบใหญ่นะครับ ตัดนะครับ ตัดเป็น นวัตกรรมใหม่ครับ เป็นศิลาแลง รูปแบบใหม่ครับ จากที่ขุดเป็นหลุมกระทุ้งครับ ขึ้นมาเป็นศิลาแลงตัดครับ เรียบครับ สวยงามครับ สวยงามครับ มีหลายขนาดตามที่ ลูกค้าต้องการสั่งนะครับ ขนาดมาตรฐานทั่วไปก็ 20 40 หนา8เซนครึ่งครับ ก็จะมีขนาดพิเศษ ตามที่เราสั่งนะครับ ในชุดของวัด จากนครสวรรค์นะครับนะ เอาไปทำ เสมาครับ ไปแกะเสมาครับ เป็นหินสวยครับ นะฮะ พากระต่ายนี่เป็น แหล่งศิลาแลงที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับ ใครจะทำอาคารบ้านเรือนนะครับ ทางศิลาเอก มีวิศวกร เกี่ยวกับศิลาแลงครับ วิศวกรโยธานะครับ ออกแบบให้ครับ